The Columnist คอลัมน์ที่จะเกาะติดทุกเรื่องราวในแวดวงเซเลบริตี้ อัปเดตทุกอย่างของบุคคลสำคัญระดับ A-list และติดตามทุกย่างก้าว ทุกข่าวคราว พร้อมทั้งขยายข้อมูลแบบละเอียดยิบของพวกเขาเหล่านี้ และวันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อของเซเลบหนุ่ม ณัฐ ณัฐพล จุลางกูล กับความผูกพันของเขาและเพื่อนสี่ขา The Columnist ก็ขอเปิดอ่านประเด็นที่พิเศษสุดๆกับ topic นี้ เปิดใจณัฐพล จุฬางกูร กับสุนัขคู่ใจไปไหนคิดถึงตลอด The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะ เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในอาชีพตั้งแต่อายุน้อยๆ ต้องดูแลกิจการของครอบครัว คือกลุ่มบริษัท Summit Corporation และเป็นผู้บริหารโรงเรียนนานาชาติเบิร์กเล่และเพราะหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบหลายตำแหน่ง ส่งผลให้ชีวิตของเขาไม่ค่อยมีเวลาว่างสักเท่าไหร่ แต่ถึงอย่างไรที่บ้านของหนุ่มนัทนั้นก็ยังมีสิ่งสำคัญที่เรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาไปแล้ว นั่นก็คือน้องหมาหลายชีวิตที่เลี้ยงดูผูกพันกันมากว่า 10 ปี ที่หนุ่มนัทนั้นบอกว่าเป็นกำลังใจส่วนตัวที่บ้านนั่นเองค่ะ
ถ้าพูดถึงคนที่แบบเหมือนถ้ารักอะไรแล้วเนี่ยมันก็รักจริงจังเหมือนอย่างผมเนี่ยก็จะรักสุนัขมากเลยคือต้องบอกเลยว่าแต่ละตัวที่ผมมาเลี้ยงดูเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยคือ10กว่าปีขึ้นทั้งนั้นเลยการดูแลของผมไม่ว่าจะยุ่งมาก ขนาดไหนเนี่ย เราต้องเลยว่าเซตเวลาเลยว่าในช่วงตอนเช้าเนี่ยเราต้องออกไปวิ่งต้องพาออกไปต้องบอกเลยพาออกไปทำฉี่ไปอึอะไรเงี้ยก็แล้วก็พอออกไปวิ่งตามทางด้านของเอาขึ้นรถกอล์ฟแล้วก็ขับวนรอบหมู่บ้าน1รอบตามสนามหญ้าตามอะไรต่างๆแล้วก็สุดท้ายก็นอนด้วยกันมันเป็นอะไรความสุขเล็กๆที่เราเห็นเรามีกำลังใจที่แบบอย่างน้อยถ้าเราแบบเหนื่อยล้าอะไรมาได้แบบมาเล่นกับมันหรือว่าได้แบบจับเข้ามาลูบเข้ามาหอมเข้ามาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ เขารักเราอะแล้วเป็นอะไรที่ไม่มีพิษมีภัยกับเราจริงๆอะคือเรารู้สึกว่าอยู่กับสัตว์เลี้ยงเนี่ยต้องบอกเลยว่าปลอดภัยที่สุด
แต่ค่าใช้จ่ายและภาระที่ตามมากับความน่ารักปุกปุยของเพื่อนสี่ขาของเขานั้นก็ไม่ใช่น้อยๆเลยค่ะ เพราะเขาคิดว่าเพื่อแลกกับความรักและความซื่อสัตย์ที่สุนัขมีให้กับเขา เขาเองก็อยากตอบแทนด้วยสิ่งที่ดีที่สุดให้กับสุนัขของเขาทุกตัวเช่นกัน
เราก็อยากจะให้สิ่งดีๆกับเขาอะผมคิดว่า10ปีตลอดระยะ10ปีก็ร่วมหลักล้านอะเพราะว่าต้องบอกเลยว่าไอ้ที่เราเลี้ยงมา10กว่าปีเนี่ยมันทำให้แบบเหมือนมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเลี้ยงดูอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งการที่เจ็บป่วยต่างๆเนี่ย การผ่าตัดเอยก็ตามหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการเอกซเรย์ทีหนึ่งเนี่ยมูลค่าก็แบบเป็นหมื่นเหมือนกันสิ่งที่ผมหาเพราะผมต้องการให้แบบสุนัขมันดีที่สุดอะแล้วก็เจ็บออดๆแอดๆเราก็รู้ว่าการที่แบบต้องรักษามันน่ะใช้ค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายก็ บางทีไปเอกซเรย์แล้วก็พอเอกซเรย์เสร็จเนี่ยก็ต้องหาหมอเป็นทุกวันทุกวันทุกวันกว่าจะหายดีหรือบางทีเนี่ยเป็นทั้งผื่นแพ้โรคผิวหนังอะไรต่างๆเนี่ยเวลาคันเรารู้สึกว่าเวลาเขาเจ็บเนี่ยก็รู้สึกว่าเจ็บแทนเขาแล้วเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะสรรหาสิ่งที่ดีที่สุดเขาครับเพราะฉะนั้นเรื่องหลักล้านเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเลยครับ
น่าอิจฉาแทนน้องหมาของคุณนัทจริงๆนะคะ ที่ดูแล take care ดีขนาดนี้ เห็นแล้วก็อยากกลับไปกอดน้องหมาที่บ้านเลยใช่ไหมล่ะคะ The Columnist คอลัมน์สุด Exclusive ที่รวบรวมทุกข่าว ทุกประเด็นร้อน อัปเดตทุกข้อมูลสำคัญแบบเจาะลึกทุกเรื่องราวของบุคคลสำคัญในแวดวงเซเลบริตี้และตามติดกระแสข่าวในแวดวงบันเทิงแบบรวดเร็วทันใจที่ทุกคนห้ามพลาด เพราะ The Columnist จะนำเสนอเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนของพวกเขาเหล่านี้ และวันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อของแพรพิมพิสาจิราธิวัฒน์ที่มีข่าวว่าเธอต้องขออนุญาตที่บ้านเพื่อซื้อกระเป๋าใช้เอง The Columnist ก็ขอเปิดอ่านประเด็นที่ฮอตสุดๆอยู่ตอนนี้กับ topic ว่าสาวน้อยพันล้านแพรพิมพิสาจิราธิวัฒน์รับกว่าจะได้อะไรมาต้องเก็บเงินซื้อเอง The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะแพรพิมพิสาจิราธิวัฒน์เพียงแค่นามสกุลก็ทำให้รู้ว่าสาวน้อยน่ารัก บุคลิกสดใสดูเหมาะสมกับวัยผู้นี้ไม่ใช่ใครที่ไหน เธอคือทายาทคนโตของคุณธีรยุทธ์และคุณชนัดดาจิราธิวัฒน์เจ้าสัวในเครือเซ็นทรัลด้วยบุคลิกที่โดดเด่นบวกกับความกล้าแสดงออกตั้งแต่เด็ก และเมื่อโตขึ้นคุณแม่ยังพาเธอออกงานสังคมอยู่บ่อยๆ จึงทำให้แพรกลายเป็นอีกหนึ่งเซเลบริตี้รุ่นใหม่ที่กำลังน่าจับตามองเลยทีเดียว ชีวิตของทายาทพันล้านก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่ใครคาดคิดกัน ได้ชื่อว่าเป็นลูกสาวสุดสวยทายาทธุรกิจในเครือเซ็นทรัลคงไม่มีใครคิดว่าเมื่อสาวน้อยต้องการจะซื้ออะไรสักอย่างให้ตัวเองนั้น เธอต้องอดทนอดออมเก็บเงินซื้อใช้เอง ซึ่งปกติเธอบอกว่าเธอมักจะหยิบยืมของคุณแม่ส้มชนัดดามาใช้อยู่บ่อยๆ แต่สมบัติชิ้นที่เธอห่วงมากและเก็บเงินอยู่นานพอสมควร ก็คือกระเป๋าแบรนด์เซลีนรุ่น Caprice Spring 2014 ด้วยราคาที่สูงถึงเกือบ 6 หลักนั่นเอง ที่ทำให้เธอทั้งรักทั้งหวงสมบัติชิ้นนี้มาก ถึงแม้ว่าเธอจะพกกระเป๋าใบนี้ไป hang out อยู่บ่อยๆ แต่เธอก็ไม่ค่อยจะนำมาออกงานสักเท่าไหร่ เพราะเธอพูดอย่างถ่อมตัวว่า เธอไม่คิดว่ามันจะเป็นกระเป๋าออกงานสังคมเท่านั้นเองค่ะ
กระเป๋าถืออะนะคะของ Celine ก็5หลักปลายๆเกือบ6อันนี้ใช้ตังค์ตัวเองซื้อค่ะ ปกติจะให้คุณแม่ซื้อให้ <laughs> แล้วตัวเองก็แอบเอามาใช้ แต่อันนี้พอใช้ตังค์ตัวเองซื้อก็เลยรู้สึกว่าต้องใช้คุ้ม Celine Trapeze อะค่ะรุ่นเล็กไซส์ใหม่เพิ่งออกมาเลยอะค่ะ สีออกขาวๆครีมครีมสีแบบใช้ง่ายๆอะค่ะสี beige ห่วงห่วงมากค่ะ เป็นคนใช้ของอะไรเก็บอยู่แล้วอะค่ะแบบใส่ถุงผ้าใส่อะไรพวกนี้อยู่แล้ว เป็นแบบว่าใช้ในชีวิตประจำวันไม่ใช่กระเป๋าออกงานนะคะ เพราะว่าสีมันใช้ง่ายแล้วก็ไซส์คือมันเหมาะกับชีวิตประจำวันเราที่แบบใช้อะไรเงี้ยแล้วมันเข้ากับเสื้อผ้าง่ายก็เลยรู้สึกว่าได้มาแล้วใช้คุ้มแน่ๆอะไรเงี้ยก็เลยอยากได้มากก็เลยขอคุณแม่ใช้ตังค์ตัวเองซื้อ ตอนนี้ต้องทำงาน ใช้หนี้
น่าชื่นใจแทนคุณพ่อธีรยุทธ์และคุณแม่ชนัดดาจริงๆนะคะ ที่ลูกแพรนอกจากจะหน้าตาน่ารักแล้วยังมีนิสัยอดออม และทำงานเพื่อให้ได้ของที่เธอต้องการ นับเป็นตัวอย่างที่ดีของคนรุ่นใหม่เลยล่ะค่ะ The Columnist คอลัมน์สุด Exclusive กับการติดตามหัวข้อข่าวสำคัญทุกแวดวงของบุคคลสำคัญระดับ A-list ที่คุณอาจจะยังรู้ไม่หมด จะถูกนำมาขยายและตีแผ่ทุกหัวข้อข่าวของเหล่าเซเลบริตี้ประเด็นฮอตของคนดังในแวดวงบันเทิงมาอัปเดตอย่างเจาะลึกและน่าติดตามมากที่สุดของพวกเขาเหล่านี้และวันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อของชมพู่อารยาเอฮาเกตนักแสดงสาวชื่อดังของไทย ได้อวดโฉมบนพรมแดงของเทศกาลหนังเมืองคานปีที่ 2 ติดต่อกัน The Columnist ก็ขอเปิดอ่านประเด็นที่ฮอตสุดๆกับ topic นี้รถเวอร์ชมพู่สวยสง่าเฉิดฉายพรมแดงเมืองคาน 2014 The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะถือเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันแล้วที่ชมพู่อารยาได้มาเดินพรมแดงของเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานประเทศฝรั่งเศสหนึ่งในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของวงการภาพยนตร์โลกในทุกๆปีด้วยฐานะพรีเซนเตอร์ของ L'Oreal เช่นเดียวกับดาราสาวชาวอินเดียไอศวรรยารายที่มาอวดโฉมที่เทศกาลหนังเมืองคานปีนี้ในฐานะ brand ambassador ของแบรนด์ดังเช่นเดียวกันโดยชมพู่อารยาได้ร่วมเดินพรมแดงระหว่างรอบปฐมทัศน์ของภาพยนตร์เรื่อง The Search ผลงานเรื่องใหม่ของผู้กำกับชื่อดังมิเชล ฮาซานาวิเชียสเจ้าของรางวัลออสการ์จากหนัง The Artist เมื่อ 3 ปีก่อนในงานวันแรกเรียกว่าคุ้มค่าการรอคอยเป็นที่สุดสำหรับการปรากฏตัวของชมพู่อารยานางเอกสาวลุคอินเตอร์ที่มาในชุดเดรสดำมันเลื่อมของแบรนด์ดัง Kaufman Franco บวกกับเมคอัพขับความคมเฉี่ยวสะกดสายตาเผยให้เห็นด้านที่มั่นใจความเปรี้ยวสง่าลงตัวกับแสงแฟลชของช่างภาพที่ประโคมลั่นชัตเตอร์อย่างไม่ขาดสายในงานวันที่ 2 ชมพู่มาในชุดของแซคโปเซนคอลเลกชันรีสอร์ท 2014 ที่เหมือนจะเป็น aura look อาจได้แรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่องโปรดเรื่อง Frozen ก็ได้ ชมพู่ยัง complete look ด้วยกระเป๋าคลัชจากโรเจอร์วิเวียเครื่องประดับน้อยชิ้นที่สุดและหน้าผมโทนนูดหวานๆและชุดทั้งสองชุดที่ชมพู่ใส่อวดองค์ในงานเทศกาลหนังเมืองคานนี้ราคารวมๆแล้วเกือบจะเฉียดหลักล้านเลยทีเดียวชุดวันแรกเป็นของแบรนด์ Kaufman Franco ในชุดเลื่อมเกาะอกประดับไหมชีฟองราคาเว็บนอกอยู่ที่เกือบ 20,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือว่า 600,000 บาทและชุดวันที่ 2 ของแซคโปเซนในชุด Butterfly Taffeta Strapless Princess Gold ราคาเว็บนอกอยู่ที่ 10,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ 300,000 กว่าบาทค่ะทำเอาคนในงานและคนไทยที่เฝ้าชมอยู่ทางบ้านยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กับความสง่างามน่าประทับใจของชมพู่ที่ทำหน้าที่ brand ambassador ได้อย่างสมบูรณ์แบบความดีความชอบครั้งนี้ต้องยกให้สาวชมพู่เลยจริงๆค่ะ